อ๋อมา สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะฮะ
ครับผมและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
กลับสู่บรรยากาศเดิมๆวันนี้
ครับผม
เราอยู่ที่ บรรยากาศ แบบนี้สถานที่เดิม
ครับ
ที่ TS Big Bike สาขา ร่มเกล้า
ลมเก้า
หน้าถ่ายตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ที่หน้า3 วัน 2 คืนหรือวันแล้ววันเล่า
ผม ครับใช่
โอ้โห มาทีไรก็เมา
เมา
ไอสัตว์โดนให้ด้วย มาทีไรก็เมา
ใช่ที่นี่เมา
นะเฮ้ยแล้วบรรยากาศดีด้วย
ผมบอกแล้วนักศึกษาแม่งเพียบเลย
โหบุ๊บปั๊บเลย
บึบบับผมบอกเลย
วันนั้นเกี่ยวได้มาตวง
ครับ
หนูนา ที่เขาตั้งขายหน้าร้าน
<laughs> อันนี้วิ่งหมดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เฮ้ยวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่ 3 คัน
ครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวนะ
อ่ะ
ผมขอถามคำถามคุณประโยคนึงวะ
ครับผม ว่า
แพ้เป็นพระ
อ่ะ
ต่อไป
ชนะเป็นกู
เอาดีๆเอาดีๆแพ้เป็นพระ
<laughs> ชนะเป็นมาร ครับชนะเป็นมาร
แพ้เป็น
พระ
มะละเป็น
มะละเป็นผัก <laughs> มะละเป็นผัก
<laughs> เล่น อะไรกันเนี่ย
บอกเลย
Iron883 ปี 2019 Ducati Diavel ปี
ครับอะไรเงี้ ย
2012 และ
ครับ
CB650F ปี 2017 วันนี้เดี๋ยวราคาถูกๆทุกคันนะไล่ที่คันแรก
17 อ่ะ แล้ว
Iron883 คันนี้เป็นสีเทาด้านเป็นสี
ครับ
silver ตัวนี้ด้านนะ
คล้ายด้านๆคล้ายๆเหล็กอะแต่ว่าเนียนมากเลยสีอะ
ยางหน้าหลังมิชลินใหม่ๆ
ครับ
นะตัวนี้ท่อเป็นท่อของ Vance & Hines ออกคู่
ครับ
เสียงเนี่ยจะไป 1,200 อยู่แล้ว
โคตรโหด
โอ้โหเสียงโคตรดี
โหดจริงๆครับ
นะตัวนี้กุญแจ keyless ด้วย คุณพกกุญแจไว้กับตัวคุณแค่เปิดสวิตช์ฟับ
อ่ะปึ๊บ
มาแล้ว ไมล์ 30,000
ครับ โอ้โห เสียงดีจริง
สภาพแบบนี้เนี่ยนางฟ้า
ๆครับ
ทะเบียนสวยด้วย นะ171ด้วยทะเบียน นะครบเครื่องอ่ะครบเครื่อง นะ โอ้โหเสียงลั่นดีว่ะเฮ้ย
เสียงอย่างดี
โอ้โห
ท่อนเพราะมาก โอ้โห ตึบตับตึบตับ
เสียงดี
ครับ
เดี๋ยวแม่งเห่าเดี๋ยว แดดเดียวไอสัตว์พวกนี้
<laughs>
นี่ ตัวชี้ตัวแหกแข้งแหกขาแหกไอสัตว์แข็งเป๊ก สภาพแบบนี้แล้วเปิดราคาแบบนี้ให้เลย
ครับ
เฮ้ยเครดิตดีฟรีดาว
ฟรีดาว
จัดไฟแนนซ์กรุงศรีเพราะรถนี่ปี
กรุงศรีด้วย
19 ปีใหม่ ไม่ต้องง้อไฟแนนซ์อื่นจัดกรุงศรีเลยเครดิตดีฟรีดาวเปิดราคาอยู่ที่
ใช่ กรุงศรี
399,000 บาท
399,000 บาท
โอ้โห นะ คันต่อไป Ducati Diavel Black ปี 2012 สีดำ
12 ครับ
นะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ไม่มี
นะก็ยังเป็นโฉมเก่าอยู่ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม
ครับ
facelift แต่ว่าพวก ระบบเบรกระบบการสะเทือนถือว่าเป็นรุ่นที่ทำออกมาได้ดี
ครับ
ด้วยโช้คหน้า upside down ขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ทำให้ซับแรงกระแทกได้ดีปั๊มล่างก็จะเป็น Brembo ปั๊มบนก็ Brembo แล้ว
ครับโบ้แล้ว
นะทั้งปั๊มทั้งคลัตช์เลย นะก็มีอุดเฟรมต่างๆจุกอุดน้ำมัน
ครับ
นะยางก็ลอตโซ่2ลายล้อก็เป็นลายล้อพิเศษอยู่แล้วสวยงามอยู่แล้ว
ครับ
นะ
อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ย
นะตัวปรับโช้คก็จะเป็นแบบแต่งเรียบร้อยแล้ว
เล็ก ครับ ครับของ
นะถังเงาเงาช้ำๆนะฝาถังน้ำมันลิโซมา
ฝาถังก็จะเป็นลิโซมา ครับ
นะแล้วก็ไมค์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
12,000
12,000 โล
ไมค์ 12,000
12,000 เครื่องดี ปึ๊บปึ๊บ
โห
อย่างโหด
ติดดีจังเลยติดมือดีจังเลย ถ้าติดมือแบบนี้เอาราคานี้ไป
ครับ
195,000 บาท
195,000 บาท
และคันสุดท้าย
ครับผม
CB650F ปี 2017 คันนี้ตอนนี้เราปรับราคาหมดแล้วให้เท่ากับยุคเท่ากับสมัย
ครับ ปรับราคาหมดแล้ว เพื่อ
นะเพราะว่าราคารถเนี่ยเราจะยืนแข็งไปก็เท่ากับว่าเราจะเสียโอกาสการขาย
ใช่
สู้เราขายถูกแล้วก็เอาจำนวนเยอะดีกว่ากินกำไรน้อยๆแต่กินนานๆ
ครับ ใช่
ฉะนั้นปี 17 จาก 159,000 วันนี้เราเหลือเพียง 149,000 บาทเท่านั้น
149,000 บาท
สีรถสีแดง
ครับ
ผสมสีบรอนซ์
สีบอล
ท่อ slip-on ปลาย SC
ครับ
ยางหน้าหลังใหม่ล้อคู่นี้สีแดงกาดหม้อน้ำมีแล้ว
ครับ
นะบังโคลนหลังพร้อม ครอบสวิงอาร์มเป็นคาร์บอน
บังโซ่ คาร์บอน
ท้ายสั้นแบบแม่เหล็ก
พับไม่ได้
นะ พับไม่ได้
ครับ
ไฟท้ายแบบแต่งแล้วไฟท้ายนี่เขาเรียกไฟท้ายแลมโบไม่ใช่ไฟท้ายมัดแตงนะ
ครับ ครับ
ไฟท้ายแลมโบเป็นตัวก้างปลา นะ
อุดเฟรมมีแล้ว
โอ้โห
บางคนหน้าคาร์บอน
โดยรวมก็ถือว่าสวยเลย
ใช่
ไอ้บางคนหน้าก็คาร์บอนแล้ว
คาร์บอนแล้วคาร์บอนแล้ว
นะไมล์ก็ 20,000 กว่าโล 23,000 โล
ครับ
นะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดู คลัตช์เคิร์ดยังนิ่มอยู่
คลัตช์นิ่ม โอ้เสียงเอาเรื่อง เสียงเอาเรื่องเลย
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้น
<laughs>
บิดเบิ้ลแม่งทุกวัน 149,000 บาท
ครับ
นะถ้าหากท่านใดสนใจเบอร์โทรศัพท์ไปที่เบอร์
062-835-2742
ช่องทางการติดต่อ Facebook YouTube
เฮียตี๋จัดให้
นะ
ช่องเดียวกันเลย
ไลน์ก็เบอร์เราเลย
ครับเบอร์เราเลยเบอร์เฮียเลย
นะแอดไปก็เจอเลย
ครับ
หรือว่าจะเป็นติดต่อในช่องของ Twitter เราจะไม่ลงรถเลย
ยังเดี๋ยวไม่ลงเราไม่เคยลง Twitter เนาะ
เราจะไม่ได้ลงรถเราจะไม่ได้ลงรถ
Twitter Instagram อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Instagram มีแล้วแต่ Twitter เนี่ยเราไม่ได้ลงรถ
มีแล้วใช่ไหม อ๋อไม่ได้ลง
เราลงแบบอื่น
อ๋อลงแบบอื่น
ลงแบบอื่น
Instagram เราลงแบบอื่นเลย
ยังไม่ได้ <laughs> อ่ะไปสวัสดีครับ
<laughs>